ให้ทุกเบเกอรี่อร่อยแบบมั่นๆ ต้องนมข้นจืดคาร์เนชั่น
ลงทุนไปน่าดูเลยนะครับ มีอะไรติดหน้าผมหรือเปล่าครับ
<coughs> ชื่อเวียใช่ไหม เห็นว่าเคยเป็นเชฟขนมหวานมาก่อนนะ
ใช่ครับ ผมเคยทำงานเป็นเชฟอยู่ที่ฝรั่งเศส
ที่ร้านเล เลิฟเอ๊ะไม่ใช่เอ่อ เลิฟอูลา
โลฟูลาปูครับ เป็นร้านขนมขึ้นชื่อที่ปารีสนะครับ
ปากีเอ้าไหนบอกฝรั่งเศสไงทำไมเป็นปากีสถานนะ
ผมหมายถึงปารีสนะครับ ปารีสภาษาฝรั่งเศสเนี่ยอ่านว่าปารีสนะครับ
ถ้าเป็นที่อื่นเนี่ยเห็นโปรไฟล์คุณก็คงรับแล้วล่ะ แต่สำหรับผมอะลองทำขนมหวานให้ผมกินสักชิ้นสิ ทำได้ไหม
ลองชิมดูสิครับ
ไม่เป็นไรอ่ะ เอาเป็นว่าผมรับคุณเข้าทำงานแล้วกัน อ๋อ ร้านเปิดก็เริ่มงานได้เลยนะ
เดี๋ยวก่อนครับ ผมมีความจริงบางอย่างจะบอกกับคุณ
หรือมันจำได้วะ ว่าเราเคยเอาเค้กปาใส่หน้ามัน
ผมคิดว่าคุณควรจะรู้เอาไว้ ตั้งแต่กลับมาจากฝรั่งเศส สองปีที่ผ่านมาเนี่ย ผมถูกไล่ออกจากร้านขนมหวานมาสิบกว่าร้านแล้วนะครับ
แล้วทำไมโดนไล่ออกอะ ไปทำอะไรไว้
เพราะผมเป็นเกย์
ก็ไม่เชิงโดนไล่ออกหรอกครับ บางทีผมก็ออกเอง
เรื่องนั้นไม่เป็นปัญหาหรอกครับ ผมไม่ได้สนใจว่าคุณเป็นอะไร ผมสนใจแค่ฝีมือของคุณ
แต่ผมไม่ใช่เกย์ธรรมดานะครับ ผมเป็นโคตรเกย์ไร้พ่าย อาจจะฟังดูไม่น่าเชื่อนะครับ แต่ผมมีความสามารถพิเศษที่จะดึงดูดทุกคนให้มาชอบผม ลูกค้ากับพนักงานที่ร้านเนี่ย มักจะตีกันเพื่อแย่งผม ล่าสุดเนี่ย เจ้าของร้านที่มีครอบครัวแล้วยังมาคลั่งรักผมเลย
ร้านเราไม่มีปัญหาเรื่องนั้นหรอก
งั้นเอางี้นะครับ คืนนี้คุณไปกับผม ผมอยากให้คุณเห็นตัวตนอีกด้านหนึ่งของผม
ฮะ
ถ้าคุณยอมรับความเสี่ยงได้เนี่ย ผมจะตกลงทำงานกับคุณทันที
นี่สรุปใครสัมภาษณ์งานใครวะเนี่ย จะพามาที่นี่ทำไมอ่ะ
ก็ให้เห็นอีกด้านหนึ่งของผมไงครับ
แล้วจะพามาเพื่อ
วันนี้ว่างไหมครับเวีย
เวียครับ คืนนี้ผมขอเลี้ยงนะครับ
ขอโทษด้วยนะครับ วันนี้มากับคนนี้อะ
เฮ้ย
นี่แฟนเวียเหรอ
ไม่ใช่ครับแล้วผมก็ไม่ใช่แฟนเขาด้วย
แน่ใจเหรอ
พูดอะไรสักอย่างดิ เฮ้ย
ไม่ใช่แฟนจริงๆครับ แค่พามาเปิดโลกเฉยๆงั้นเดี๋ยวไว้วันหลังค่อยคุยกันนะครับ
ทำบ้าอะไรเนี่ย
ก็ทำให้เห็นไงครับ ว่าโคตรเกย์ไร้พ่ายที่ผมพูดถึงเนี่ยมันคืออะไร
น้องมากับเวียใช่ไหมจ๊ะ น้องนี่โชคดีมากเลยนะ ปกติเวียเนี่ยเขาไม่ควงใครมาง่ายๆ
ไม่ใช่อย่างนั้นครับ ผมไม่ได้เป็นอะไรกับเขาครับ
เอาละจ๊ะ งั้นเป็นไรกันล่ะ
เพื่อนเก่ามั้งครับ เออพี่ ปกติเวียเขาเป็นแบบนี้ตลอดเหรอครับ
ตลอดแหละ ทั้งรูปหล่อ หน้าตาดี คารมเด็ด คุยสนุก จนใครๆตั้งฉายาว่าโคตรเก๋ไร้พ่าย
ทำไมต้องไร้พ่ายอะครับ
ถ้าน้องเวียสนใจชายคนไหน ไม่ว่าจะเป็นชายแท้ชายเทียม ก็ต้องตกหลุมรักน้องเวียทั้งนั้นแหละค่ะ รวมทั้งพี่ด้วย
เฮ้ย พี่เอาผมเล่นไหมเนี่ย
น้องก็ระวังตัวด้วยแล้วกัน ระวังโดนตกนะจ๊ะ
ไม่มีทางหรอกครับคนอย่างผมไม่มีทางโดนเขาตกหรอกครับ
โอ้โห จะมีใครต้านเสน่ห์ของน้องเวียได้
ผมนี่ไงทำได้ สมัยเรียนเนี่ยผมเคยหักอกไอ้โคตรเกย์ไร้พ่ายของพี่
น้องนี่เองที่เป็นคนหักอกน้องเวีย
จำกันไม่ได้จริงๆเหรอวะ
เป็นไงบ้างครับ เห็นอีกด้านหนึ่งของผมแล้วเนี่ย รับได้ไหม
ก็บอกตั้งแต่แรกแล้วไง ว่าเรื่องนั้นไม่ใช่ปัญหา
แต่ในอนาคตเนี่ยผมอาจจะทำคุณกับร้านของคุณมีปัญหาก็ได้นะ จะโอเคจริงๆเหรอ
ตราบใดที่คุณทำขนมได้ มันก็ไม่มีปัญหาอะไรทั้งนั้น และปัญหาที่คุณว่ามันจะไม่มีทางเกิดขึ้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่ผมเนี่ย อันตรายจริงๆนะครับ อันตรายมากเลยนะครับ โดยเฉพาะคุณเนี่ย ตรงสเปคผมมากๆเลยด้วย ไม่แน่นะ ในอนาคตเนี่ย คุณอาจจะหลงเสน่ห์ผมหัวปักหัวปั๊มก็ได้นะ
ไม่มีทาง เพราะผมชอบผู้หญิง ผมไม่มีทางหลงเสน่ห์คุณแน่นอน
อะไรทำให้คุณมั่นใจขนาดนั้นล่ะครับ
เฮ้ยทำไรอ่ะ
ก็ทดสอบความมั่นใจครับ
เฮ้ยเดี๋ยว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  กูไม่ได้ชอบผู้ชาย
ก็ลองดูไงครับ ไม่แน่นะ ถ้าคุณได้ลองครั้งหนึ่งเนี่ย อาจจะชอบผู้ชายแบบผมก็ได้นะ
เฮ้ย เฮ้ยไอเวียกูปูนเอง
รู้ครับว่าชื่อปุณ
เฮ้ย โถ่ย มึงจำกูไม่ได้เหรอวะ กูปุณพัฒน์เดชรัชตานันท์ห้องมหกทับเก้าเรียนเซนโยเอลคอลเลจอะ ที่ มึงมาสารภาพรักกูที่ดาดฟ้า
ปุณ ปุณคนนั้นน่ะนะ
เออ กูเองอะ ที่ปาเค้กใส่หน้ามึงอะ กูไม่ได้ตั้งใจปิดบังมึงอะ แต่กูเห็นมึงจำไม่ได้อะ กูเลยไม่ได้พูดอะไรอะ กูขอโทษ ตอนนั้นกูนิสัยไม่ดีเองอะ
ไม่ได้เจอตั้งสิบกว่าปีอ่ะจำไม่ได้เลยนะ
นี่มึงไม่โกรธกูเหรอ
ผมไม่เก็บเรื่องในอดีตมาคิดเล็กคิดน้อยหรอก โล่งใจซะอีก จะได้อยู่ร้านใดร้านหนึ่งนานๆสักที
นี่แสดงว่ามึงตกลงทำงานกับกูแล้วใช่ปะ
ก็ตราบใดที่คุณไม่หลงเสน่ห์ผม ไม่ไล่ผมออก ก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ฝากตัวด้วยนะครับ บอส
งั้นเรามาร่วมมือกัน ทำร้านนี้สำเร็จกันเถอะ
Deal.
ดิว
เพิ่งชกเสร็จก็ล่อขนมซะละ
โอ้โค้ชขอรางวัลปลอบใจหน่อยไม่ได้ไง